งัวสีดำจ้า อันนี้เป็นพันธุ์สีดำ เป็นคอกงัวเนาะค่ะ เพิ่นก็สิมีหญ้าไว้ให้เขากินเนาะค่ะ อันนี้ก็ตอนแลงแล้ว เพิ่นก็ให้งัวเข้าคอกเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็ลึงกับคนเด้อค่ะนี่บ่ย้าน นี่จ้ะ เพิ่นก็พากันนอน ยามค่ำแล้วเด้อจ้ะนี่ ค่ำแล้ว โอ้ย คือตาฮักแท้ พู้นน่ะ สีดำหมด เพิ่นสีน้ำตาลมีผู้เดียว โอ้ย ตาฮักแท้ น่ารักบ่จ้า Hi Hey โอ้ย สีท้องฟ้าแหมจ้า เข้ากันอย่างคัก ขี้แตกอีกบัดนี้ โอ้ย กลิ่นก็จั่งซี้ล่ะจ้ะนี่ ขี้โคลนมีฟางเนาะค่ะ กลิ่นอั่นคอกงัวบ่ต้องบรรยายจ้า บรรยากาศแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง คือจั่งอยู่บ้านเมืองไทยเราเนาะค่ะ แถบอีสาน ภาคอีสานเนาะค่ะ กลิ่นนี่หอมหวนขนาดจ้า <laughs> เบิ่งนี่สภาพ พู้นน่ะ เทิงขี้ตมเทิงขี้งัวล่ะจ้ะนี่